Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคย กับ ไอ ดี Server สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็เช่นเคยนะครับ ขออนุญาตมาในส่วนของโบนัสเติมเงินนะครับผมหรือว่าเป็นประวัติการเติมเงินนั่นเอง เพื่อที่ดูว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเป็นสายฟรีจริงๆไม่มีการเติมเงินนะครับ เนื่องจากประวัติการเติมเงินเนี่ยเป็นศูนย์นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นก็ขออนุญาตมาอัปเดตพลังกันหน่อยละกันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้อัพพลังขึ้นมาอยู่ที่ สิบสองล้านสองแสนสี่หมื่น นะครับ ก็จะเป็นอันดับที่สามนั่นเองนะครับผม ส่วนอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นคุณเดอะไซคอสนะครับ ซึ่งพลังของเขาเนี่ยอัพได้ไวมากๆเลยนะครับผมก็อยู่ที่ สิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็เกือบจะ สิบสาม ล้านแล้วนะครับผมเหลืออีกไม่มากนะครับ แล้วก็ใกล้จะตามทันคุณมหาไวร้ายแล้วด้วยนะครับผมโอ้โหอัพพลังได้แบบก้าวกระโดดมากๆนะครับ ส่วนอันดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นคุณมหาไวร้ายอยู่นะครับผม พลังของเขาก็อยู่ที่ สิบสามล้านสามแสนเก้าหมื่น นั่นเองนะครับ มาในส่วนของอันดับผ่านด่านผมก็ยังคงเป็นอันดับที่สองอยู่นะครับ อันดับที่หนึ่งก็จะเป็นคุณมหาไวร้ายเหมือนเดิมนะครับผม ในส่วนตัวละครสุดแกร่งนะครับ ตอนนี้ราชาทะเลลึกผมก็ได้ล่วงหล่นลงไปนะครับผมอยู่ในอันดับที่แปดนั่นเองนะครับ พลังตอนนี้ก็อยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็จะเท่าๆเดิมเลยนะครับผม ก็คิดว่าอ่าอีกไม่นานก็จะล่วงลงอันดับเก้า อันดับสิบแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆอัพตามสเต็ปสายฟรีของเราไปนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำตัวยุงแดงร่างสองของผมเนี่ยขึ้นกรอบแดงนะครับ แล้วก็จะไปลุยในส่วนของ พี วี พี ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปอัพตัวยุงแดงขึ้นกรอบแดงนะครับ ผมก็จะมาสุ่มอุปกรณ์สีส้มนะครับผมที่ผมได้เก็บสะสมไว้นะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์กิลสีส้ม ก็มีทั้งสิ้น สี่สิบ ชิ้นส่วนนะครับผมก็สามารถสุ่มได้สองชิ้นนะครับ ก็ขอเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับผม โอ้โหได้มาเป็นป่าเถื่อนนะครับผมก็ขอให้เป็นโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือว่าโจมตีกับความไวก็แล้วกันนะครับผม โอ้โหได้มาเป็นโจมตีกับอัตราลด damage นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมชิ้นแรกนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายเลยนะครับผม โอ้โหได้มาเป็นเสื้อสูทนะครับ ก็ขอให้ได้เป็น option เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันนะครับผม โอ้โห ชิ้นนี้แบบเกลือมากๆนะครับ ก็จะได้มาเป็นป้องกันสองแถวเลยนะครับ ก็ไม่ได้ใช้นะครับผมคงต้องย่อยทิ้งนะครับ มาครับผมได้เวลาอัพตัวยุงแดงขึ้นกรอบแดงแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวยุงแดงผมเนี่ยมีพลังอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ก็มาดูคุณสมบัติกันหน่อยนะครับผมก่อนที่จะอัพขึ้นกรอบแดงนะครับ ก็พลังโจมตีตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับผม ส่วน เอช พี ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น นะครับ แล้วก็อัตรา critical อีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาครับ เริ่มอัพขึ้นกรอบแดงกันเลยละกันนะครับผม กดทะลวงขีดจำกัดไปนะครับผม โอ้โห เพิ่มพลังมา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม แล้วก็อัพเลเวลนะครับผม ขึ้นเลเวล เก้าสิบเก้า ไปเลยละกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อกันด้วยการอัพ skill นะครับผม มีเท่าไหร่ก็ยัดให้หมดนะครับ <laughs> ไม่ขึ้นเลยนะครับผมในส่วนของ skill นะครับ มาในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็จะอัพ อาวุธนะครับผม อาวุธเฉพาะ ไอเทมเฉพาะขึ้นเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตราเฉพาะนะครับผม มีเท่าไหร่ยัดให้หมดนะครับ เท่าไหนเท่านั้นนะครับผม โอ้โห ไม่พอเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ ก็อัพไปก่อนนะครับผม มาต่อกันด้วยอุปกรณ์นะครับ ก็ตีบวกขึ้นเลเวล เก้าสิบเก้า ไปเลยแล้วกันนะครับผม สองชิ้นพอนะครับ อีกสองชิ้นเนี่ยยังได้ option ไม่ค่อยดีนะครับผมก็ยังจะไม่ตีบวกทีนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็จะมาในส่วนของการ์ด buff นั่นเองนะครับผมก็จะอัพดาวขึ้นหน่อยละกันนะครับ โอ้โห เพิ่มพลังขึ้นมาอีก หมื่นห้าพัน นะครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับ เหลือการ์ดอัพดาวอีก สี่ใบนะครับ เพิ่มพลังมาอีก หมื่นสามพัน นะครับผม ก็วันนี้คงจะทำได้สูงสุดแค่เท่านี้นะครับ ก็ตอนนี้พลังของยุงผมก็อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน แล้วนะครับ มาดูคุณสมบัติกันหน่อยนะครับผม ตอนนี้พลังโจมตีเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง สามแสน แล้วนะครับผม ส่วน เอช พี เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม มาลุยในส่วนของ การลง พี วี พี เลยแล้วกันนะครับผม ทีมที่ผมจัดนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ได้เรียงความไวให้ตัวยุงนะครับ ออกเป็นตัวแรกครับ ตามด้วยตัวเกโลเกโลนะครับผม ราชาทะเลลึกนะครับ แล้วก็ด้วงนะครับผม ซอมบี้แมน แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวราชานั่นฟ้านะครับ ก็มาท้าสู้คนแรกเลยแล้วกันนะครับผม ก็จะขอท้าสู้คุณแฟนคลับลิซ่านะครับ โห เมื่อสักครู่มีการ spoil ขึ้นด้านบนนะครับผม ก็รอบนี้ยังไงผมก็ชนะแน่ๆแล้วนะครับผม ยุงเขาโอ้โหไล่โจมตีมานะครับผม ยุงผมได้ ulti ใส่ตัวซอมบี้แมนนะครับผมตายไปก่อนหนึ่งชีวิตนะครับ ตามด้วยตัวกิโลกิโลนะครับผมสองล้านแปดแสนนะครับ แฟตประกายแสงเขาก็ไล่โจมตีมาเรื่อยๆนะครับผมกิโลกิโลผมเนี่ยตายไปก่อนแล้วนะครับ ราชาทะเลลึกผมโอ้โหได้ ulti ยุงเขาตายไปก่อนนะครับผมถึงว่าทีมผมถึงได้ชนะได้นะครับผม เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวแฟลชประกายแสงเข้าที่ ulti เปิดมาก่อนนะครับผม ตามด้วยตัวซอมบี้แมนนะครับ ulti ฮิวเลือดให้กับทีมนะครับ แล้วก็ยุงผมเนี่ย ulti นะครับผม โอ้โหฮิวเลือดขึ้นมานะครับ โดนแฟลชประกายแสงไล่โจมตีอีกนะครับผม ถึงตาราชาผม ulti นะครับหนึ่งล้านสี่แสนนะครับผม ยุงไล่โจมตีตามนะครับ ตัวแฟลชประกายแสงเขาก็ตายไปก่อนนะครับ ยุงไล่โจมตีอีกนะครับผม โอ้โห อีกรอบนึงนะครับผม ด้วงเขาเนี่ยติดไม่ย่อท้อนะครับ เข้าสู่ turn ที่สามนะครับ ก็จะเป็นตัวซอมบี้แมนเขาที่ ulti ฮิวเลือดขึ้นมานะครับผม แต่ยุงผมเนี่ยยังยืนไหวนะครับ แล้วก็ ulti ไปนะครับ โอ้โห ด้วงเขาต่อยธรรมดามานะครับ ยุงผมเกือบตายนะครับผม แล้วก็จะเป็น ราชาทะเลลึกที่ ulti ปิดฉากไปนะครับ ก็ทำให้ตัวผมเนี่ยชนะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่เจ็ดได้นะครับผม คนถัดมานะครับผมก็ขอท้าสู้คุณเซโน่แล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้ท้าสู้มานานมากๆแล้วนะครับผม โอ้โหฝั่งคุณเซโน่ได้เปิดก่อนนะครับ โดยแทงท็อป ulti ไถมาก่อนนะครับผม ตามด้วยตัวจีนอสนะครับ ulti มานะครับรอบนี้ โหยสี่ล้านห้าแสนนะครับ ยุงไล่โจมตีเกโลเกโลผมตายไปก่อนแล้วนะครับผม ยุงผมได้ ulti โอ้โห สี่ล้านสามแสนนะครับ ค่อนข้างแรงอยู่นะครับผม ราชาทะเลลึกผม ulti โอ้โห ulti ซอมบี้แมนนะครับผม turn ที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวจีนอสเขาที่ ulti เปิดมาก่อนนะครับ สองล้านห้าแสนนะครับผม ยุงเขาไล่โจมตีซอมบี้แมนผมมานะครับ แล้วก็ยุงเขาโอ้โห ulti ใส่ซอมบี้แมนผมตายไปก่อนหนึ่งชีวิตนะครับผม ยุงผมได้ ulti ใส่ยุงเขานะครับผมโอ้โหยุงเขาตายไปก่อนแล้วนะครับผม มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับ ราชาทะเลลึกผม ulti รอบนี้สองล้านสี่แสนนะครับผม ยุงไล่โจมตีตามนะครับ ยุงไล่โจมตีอีกนะครับผม โอ้โห จีนอสก็เกือบตายนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวซอมบี้แมนที่ยิงธรรมดาไปนะครับผม จีนอสตอนนี้ตายไปก่อนหนึ่งชีวิตนะครับ ulti มารอบนี้ครับผม โอ้โหสองล้านสี่แสนนะครับ ยุงผม ulti ใส่ด้วงเขานะครับผม แต่ไม่ตายนะครับ โอ้โห ซอมบี้แมนเขา ulti ใส่ตัวราชาผมนะครับ ฮิวเลือดให้กับทีมฝั่งเขานะครับผม ราชาผม ulti สวนอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะครับ ยุงไล่โจมตีตามนะครับผม แล้วก็ด้วงผม ulti ฮิวเลือดขึ้นมานะครับ ยุงผมก็ไล่โจมตีอีกนะครับผมโหย ยุงไล่โจมตีนะครับผม ติดไม่ย่อท้อนะครับสำหรับตัวซูเปอร์ดักชายนะครับ เข้าสู่ turn ที่สี่แล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวจีนอสเขาที่ได้ ulti มานะครับโอ้โหสองล้านเจ็ดแสนนะครับโอ้โหยุงผมตายไปก่อนนะครับผม โอ้โหไม่แน่แล้วนะครับผมอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ ราชาทะเลลึกผม ulti รอบนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับแล้วก็ด้วง ulti ใส่โอ้โห แล้วก็เป็นตัวซอมบี้แมนนะครับผม ulti ใส่ตัวจีนอสนะครับตายแล้วนะครับผม เข้าสู่ turn ที่ห้าแล้วนะครับด้วงเขา ulti งัดฮิวเลือดขึ้นมานะครับผม ตามด้วยตัวซอมบี้แมนนะครับ อือหือยังติดโล่นะครับตัวราชาทะเลลึกนะครับผม โอ้โหซอมบี้แมนเขายังเหลืออีกหนึ่งชีวิตนะครับ โอ้โหแย่แล้วนะครับผมสำหรับตัวราชาทะเลลึกผมนะครับ turn ที่หกนะครับผมด้วงเขา ulti งัดมานะครับโอ้โหเกือบตายนะครับผม แล้วก็โอ้โห ติดกระดูกหักนะครับราชาผม ulti สวนรอบนี้ ซอมบี้แมนเขาตายไปก่อนแล้วจริงๆนะครับผมฝั่งผมตอนนี้เหลือสามตัวนะครับ ซอมบี้แมน ulti ฮิวเลือดขึ้นมานะครับผม โอ้โหราชาผมน่าจะตายรอบนี้นะครับโดยด้วงเขา ulti งัดมานะครับผมโอ้โหตัวราชาผมตายไปก่อนนะครับก็น่าจะไม่สามารถเอาชนะด้วงเขาได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าด้วงเขาเนี่ยมี เอช พี ค่อนข้างเยอะนะครับผมอยู่ที่ประมาณสี่ล้านนะครับโอ้โห แพ้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าไม่สามารถชนะเขาได้ในสิบ turn นะครับผม turn ที่สิบ turn สุดท้ายนะครับผมด้วงเขางัดมานะครับผม ด้วงผมงัดคืนบ้างนะครับโอ้โห เอาไม่ลงจริงนะครับผมด้วงเขาเนี่ยค่อนข้างถึกมากๆนะครับโอ้โห ก็ได้แพ้ไปนะครับผมไม่สามารถชนะเขาได้ในสิบ turn นะครับ ผมก็ขอแก้ตัวอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมก็จะให้ตัวราชาทะเลลึกเนี่ยมาอยู่แถวกลางแทนแล้วกันนะครับผม โอ้โหรอบนี้ก็ยังคงแพ้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าไม่มีการแจ้งเตือนด้านบนนั่นเองนะครับ จีนอสเขา ulti มารอบนี้นะครับผม สี่ล้านหนึ่งแสนนะครับโอ้โห ยุงเขาไล่โจมตีโอ้โห ยุงผม ulti นะครับสามล้านหกแสนแทงท็อปเขาตายไปก่อนนะครับผมตามด้วยตัวเกโลเกโล ulti ตามนะครับ ราชาทะเลลึกผมได้ ulti นะครับผมใส่ตัวจีนอสนะครับแต่ก็ยังไม่ตายนะครับผม ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไปนะครับโอ้โหจีนอสยังไม่ตายอีกนะครับผม turn ที่สองแล้วนะครับจีนอสก็ ulti เปิดมาก่อนเหมือนเดิมนะครับโอ้โห ยุงเขาไล่โจมตีเกโลเกโลผมตายไปก่อนนะครับ รอบนี้ยุงผมได้ ulti ใส่ยุงเขานะครับผมหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับผมก็ตายไปก่อนนะครับ ราชาผม ulti ใส่ตัวซอมบี้แมนไปนะครับผม ยุงก็ไล่โจมตีซ้ำไปนะครับ ยุงไล่โจมตีนะครับผม โอ้โห ชอบเวลายุงไล่โจมตีนะครับผม รู้สึกแบบ อืม สะใจดีนะครับ turn ที่สามนะครับผม จีนอสก็ ulti มานะครับผม สามล้านหกแสนนะครับ โอ้โห ซอมบี้แมนผมตายไปก่อนหนึ่งชีวิตนะครับ โอ้โห ยุงผม ulti ด้วงเขาแทบไม่เข้านะครับ ล้านเอ็ดเองนะครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับผม ด้วงเขาอย่างถึกนะครับ ราชาผมก็เก็บตัวจีนอสเขาได้ก่อนนะครับผม ตัวแรก โอ้ฝั่งเขาตอนนี้เหลือแค่ตัวซอมบี้แมนกับตัว ด้วงนะครับผม โอ้โห ยุงเนี่ย ulti ไม่เข้าเลยนะครับ โอ้โห ยอมจริงๆนะครับผม ไม่สามารถที่จะเอาชนะด้วงเขาได้ไง โอ้โห ราชาผมเนี่ยเกือบตายแล้วนะครับผม ยุงไล่โจมตี โอ้โห โอ้โห ราชาผมแตกเลยนะครับผม อือหือ ด้วงเขาเนี่ย ทรหดอดทนนะครับผม ถึกมากๆนะครับ โอ้โห สงสัยจะถึงสิบ turn เหมือนเดิมนะครับผม ก็จบไปนะครับผม ทีมผมเนี่ยไม่สามารถเอาชนะเขาได้อีกแล้วนะครับผมก็ได้แพ้ไปนะครับ ก็ขอสลับตำแหน่งใหม่นะครับ ก็จะให้ตัวยูเนี่ยมาอยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ขอท้าสู้รอบสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ ก็ยังเอาชนะเขาไม่ได้นะครับผม โอ้โห โหดเกินนะครับ โอ้โห ยุงผมอันติ โอ้โห สองล้านแปดแสนนะครับ สะใจดีนะครับผม โอ้โห ราชาทะเลลึก โอ้โห อันติใส่ตัวซูเปอร์ดักชายนะครับ แต่ติดไม่ย่อท้อนะครับผม turn ที่สองนะครับ จีนอส ulti มารอบนี้นะครับ โอ้โห ยุงเขาไล่โจมตีมานะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวยุงที่ ulti ใส่เกโลเกโลไปนะครับ ยุงผม ulti สวนบ้างนะครับผม โอ้โห ยุงเขาก็ตายไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ ราชาทะเลลึกผม ulti ซูเปอร์ดักชายตายไปก่อนแล้วนะครับผม จีนอสเขาติดไม่ย่อท้อนะครับโอ้โห จีนอสเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ย่อท้อบ่อยมากนะครับ ulti มารอบนี้สามล้านหนึ่งแสนนะครับผมยุงผม ulti ไปนะครับหนึ่งล้านสามแสนนะครับผม ด้วงเขาถึกทนมากๆนะครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมตัวด้วงผมเนี่ยตายไปก่อนนะครับ เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับผม จีนอสเขา ulti มารอบนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับโอ้โหยุงผมเนี่ยตายไปก่อนแล้วนะครับไม่สามารถทน damage ได้นะครับผม ดวงเขา ulti งัดมาก่อนนะครับผม ตามด้วยตัวซอมบี้แมนนะครับ ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับโอ้โห รอบนี้ราชาผมเนี่ยจะได้ ulti ฟรีนะครับ เสียลูกไฟฟรีๆนะครับผม turn ที่หกแล้วนะครับ รอบนี้ยังไงฝั่งผมก็แพ้ก่อนสิบ turn แน่ๆนะครับผม ราชาผม ulti ไปอีกนะครับสองล้านแปดแสนนะครับผมซอมบี้แมนเขาตายไปไปก่อนนะครับ โอ้โหเป็นการหนึ่งหนึ่งนะครับผมระหว่างตัวราชาทะเลลึกกับด้วงนะครับ สู้ไม่ได้จริงๆนะครับผม <laughs> ยังติดไม่ย่อท้ออยู่นะครับผม ulti รอบสุดท้ายนะครับสะท้อนใส่ตัวเองตายไปนะครับผมก็ แพ้อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็คงทำอันดับได้ดีที่สุดนะครับผมในอันดับที่เจ็ดนั่นเองนะครับก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะตัวด้วงของคุณเซโน่ได้จริงๆนะครับผมโอ้โหแสดงว่าตัว ยุงผมเนี่ยยังแรงไม่พอนะครับก็ต้องรอยุงแดงผมเนี่ย อัพพลังขึ้นมากกว่านี้ก่อนนะครับผมก็ค่อยไปท้าสู้คุณเซโน่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับการพาตัวยุงแดงนะครับผมกรอบแดงนะครับไปไต่ในส่วนของลานประลอง พี วี พี นั่นเองนะครับผมก็สามารถขึ้นมาได้อันดับสูงสุดอยู่ที่อันดับที่เจ็ดเท่านั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะตัวด้วงของคุณเซโน่ได้จริงๆนะครับโอ้โห คงต้องปั้นอีกเยอะพอสมควรนะครับผม วันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ